มึงโทรศัพท์กูพังทำยังไงดี
กูมีร้านแนะนำถูกและดีซื้อไหม
ซื้อ ซื้อไปพาไปหน่อย
โอเค นี่ไงมึงร้านนี้ถูกและดี มาซื้อไหม
ซื้อ
มามาเดี๋ยวแนะนำให้เดี๋ยวเอารุ่นที่ถูกและดีที่สุด มาพี่แนะนำเครื่องนี้เลย
กี่บาทคะ เท่าไหร่คะ
เครื่องละ20 บาทเองไม่แพงหรอกน้อง
มีรุ่นอื่นแนะนำไหมคะ
พี่ว่ารุ่นนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ถามที่อะไรแย่วะ
เอาเครื่องนี้แหละค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มึงว่ารุ่นนี้โอเคไหม
ก็โอเคอยู่นะ ก็พอใช้ได้อยู่ พี่ทอนมาเกินค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ